สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวดา แชลแนลนะคะ ตอนนี้ก็ปิดด้านบนเสร็จแล้วนะคะ ก็เริ่มทาสีนะคะ ทาสีเชิงชายแล้วก็ทาสีตรงนี้นะคะ ก็เอาใช้ไม้ฝาเฌอร่านะคะ มาปิดด้านบนนะคะ นะ ตอนนี้ก็เริ่มทาสีลงพื้นไปแล้วนะคะ ด้านข้างก็ทาสีลงพื้น ทาสีไม้ฝานะคะ ก็ดูอีกทีว่าจะเป็นสีอะไรนะคะ แต่ว่าตี ด้านหน้ากันฝนสาดนี้ตีไปแล้ว แล้วก็เริ่มติดนะ เห็นไหมนะคะ เขางัด ชายคาขึ้นมานะคะ ใช่ไหมตาดูไม่ออกเนาะ เอาผนังอันนั้นตีแค่นั้นเหรอ ฮะกลาง มันโมเมนเอาตัวยาวขึ้นหรือ อันตัวปิดข้างบนนะ เนี่ยอันที่ใส่อยู่เนี่ย ใส่ปิดแล้วยัง เออ
ใส่แล้วกันซาดอยู่คือ
เอาโมเมนเอาไว้ข้างนอกหรือ กันซาดอะ
ไว้ให้น้ำฝนซาดลงนี่ มันติดกับตรงรถ
อ๋อแล้วให้มันไหลลงข้างล่างหรือ
เออให้มันไหลลง
บอยไอ้อันโตกันซาดบ่ได้ติดทางนอกติดทางในติ
ติดข้างในเนี่ยเนาะในแผ่นนะ
หรือเอานึกว่าติดทางนอก
เวลาฝนตกมาก็ไหลลงแผ่นนี่มันก็ลงนี่ทบมันนี่
อ๋อ นะคะป้าดาก็ไม่รู้เรื่องนะคะ ก็ <laughs> ตอนนี้ก็เลยถามนะคะ ว่าเพราะติดกันเขาเรียกอะไรกันสาดอย่างนี้เนาะ ป้าดานี่ก็ติดข้างนอกเขาติดด้านในนะคะเอาติดด้านในแล้วก็มาไหลออกข้างนอกนะคะ โอ้นะคะ แล้วช่างเขาก็มาตัดฝาตามร่องเนาะ ต้องให้มันได้เข้าร่องนะคะ ไม่งั้น ฝนจะย้อนเข้าด้านในนะ เดี๋ยวเราก็มาดูอีกทีนะคะ ตอนนี้ป้าดาก็มาถ่ายให้ดูนะคะ เดี๋ยวขยายหน่อย ป้าดาก็มองไม่ค่อยเห็นหน้าจอนะคะเนี่ย แต่ป้าดาก็ขยายให้ดูนะคะ อันนี้คือด้านบนนะคะ ตอนนี้ใกล้จะเสร็จแล้วเนาะ นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกชั้นหนึ่งของด้านบนที่ เขาเรียกทรงโมเดิร์นเนาะโมเดิร์นนะคะด้านหน้าป้าดาก็จะติดรางน้ำฝนนะคะ ก็ซื้อมาแล้วนะคะ อยู่ด้านล่าง เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าเขาติดด้านบนนี้แล้วก็ เหมือนจะต้องติดด้านข้างอีกนะคะ แต่ไม่รู้ป้าดาไม่รู้เขาจะติดตรงไหนนะด้านข้างนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันอีกทีนึงนะคะ อันนั้นก็ทา ขอบนะคะขอบตรงนี้นะคะข้างนี้ก็ทาแล้วนะคะ เหลือข้างนู้น ป้าดามาอยู่บนรถนะคะเนี่ยอยู่บนรถลูกเสือไม่งั้นมองไม่เห็นนะคะ ด้านข้างนั้นก็ทาหมดด้านบนก็ทาแล้วนะสีขาวเหลือตรงนี้นะคะที่ ฝาเชื้อราที่เราเอาเพิ่งมาติดใหม่นะเพิ่งติดเมื่อเช้านี่เองนะคะ เนาะ นี่ก็เริ่มทาสีนะคะ ถ้ามองอย่างนี้เป็นยังไงคะ ขาวตัดเขียว ขาวตัด ครีมเนาะแล้วก็เดี๋ยวเรามาใส่ รางน้ำฝนสีขาวนะคะ อันนี้ช่างเขาก็เริ่มทาสีเนาะ ลูกช่างมานะคะ ลูกสาวช่างเนาะ มองเห็นไหมเนี่ยป้าทามองไม่ค่อยเห็นนะคะเพราะว่าไฟ พระอาทิตย์มันสะท้อนเนาะ อ่ะเดี๋ยวคราวนี้เราลงไปดู รางน้ำกันนะคะ ไปดูด้านล่างกันแล้วก็ดูด้านหลังอีกทีหนึ่งนะคะ นี่ให้ดูด้านบนไปแล้วนะคะ อันนี้ฝาเฌอร่า ที่ยังไม่ได้ ตีด้านข้างเนาะ ป้าดาไม่รู้ว่าเขาน่าจะตีด้านข้างฝั่งนี้นะคะกับฝั่งนู้นแล้วก็ฝั่งนี้ เนาะ อันนี้นะคะคือรางน้ำฝนหน้าหลังนะคะ ป้าดาก็ใช้เป็นสีขาว นะคะ นี่นะ ใช้เป็นสีขาวนะคะ24 เมตร เนาะ ทีแรกมันจะไม่มีสีขาวมีสีฟ้านะคะป้าดาก็เลยบอกเอาสีขาวมันจะได้เข้ากันกับตัวบ้าน มุมบ้านนะคะเป็น พลาสติกนะคะ ที่จะใส่ด้านหน้าตรงนี้ อันนี้เรามาดู ทางนี้นะคะ อันนี้ด้านหลังนะ เห็นไหมนี่ ไหนมอง อ๋อยังไม่เห็นต้องขยับไปอีก นี่ อันนี้ <laughs> ส่องมองไม่เห็นนะคะมันอยู่ตรงไหนนี่นะคะอันนี้คือด้านหลังด้านหน้าคือเมื่อกี้ที่ประดาถ่ายมานะคะอันนี้คือด้านหลังนะ อ๋อเห็นตัว สีที่เขาใส่ด้านหลังไหมคะแล้วเขาก็ยื่นไปด้านหน้านะคะ กันสาดเนาะเวลาฝนสาดมาก็จะตกลงด้านบนแล้วก็จะไหลลงไปนะคะ มันก็จะไม่สาดเข้ามาข้างในเนาะ ตรงนี้ถ้าเราใส่ทำฝ้า เราก็ เดี๋ยวประดาต้องขยับอันนี้หน่อย เนี่ย ถ้าเราทำฝ้านะคะ ตรงเนี้ย มันก็จะมองไม่เห็นข้างบนละ ทำฝ้าก็น่าจะทำระดับตู้คอนเทนเนอร์นะคะ นี่ก็ทาสี ผนังด้านข้างนะคะ ฝั่งโน้นมันแดดร้อนนะจะพาไปดูฝั่งโน้นนะคะ นะคะ เดี๋ยวเราก็อันนี้คือคานนะคะ กระดาษปัดใหม่อันนี้คือคาน ที่ก็ ทำเหล็กไว้แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะต้องมา เทคานอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้คือรางน้ำ น้ำฝนนะคะ ต้องใส่หน้าหลัง นะคะ แบบนี้ถ้าเรามองก็ถ้าใส่ฝ้ามันก็จะไม่เห็นนะคะ อันนี้นะคะถ้าเราใส่ฝ้ามันก็จะมองไม่เห็นฝ้าก็คือระดับคานนะคะระดับตู้คอนเทนเนอร์นะคะ นะ นี่เรามาดูด้านข้าง เดี๋ยวเป็นแดดนิดนึงเนาะ นี่นะ ด้านข้างเห็นไหมนี่ เห็นไหมนี่นะคะ ถ้าดูมุมข้างนี้นะมุมข้างโน้นจะติดป่ามองไม่เห็นนะคะอันนี้คือด้านข้าง ที่ เห็นหรือเปล่าไม่รู้ก็ไม่ได้ดูก็ได้ยกกล้องขึ้นนะ โอเค เห็นไหมอ่ะป้าดามองไม่เห็น เห็นแล้วนะคะ นี่คือด้านข้างเนาะ ก็ทาสีขาวไปแล้วนะคะ ที่เหลือป้าดาไม่รู้ว่าเขาจะติดตรงไหนเนาะ อันนี้คือ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะคะ โอเคนะคะโอ้ ให้ดูฝั่งนี้ก่อน นี่นะคะ อันนี้ที่เขาตีผนังนะคะ อันนี้คือ ตัวบนสีเขียวๆนะคะ เป็นตัวกันสาดนะคะ อันนี้ก็ ตีติดหมดแล้วก็ทาสีนะคะ คลิปนี้นะคะ ถ้าถูกใจก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวดา แชลแนลด้วย ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ